สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทำใจฮะ เอ็นโกโลกองเต้จ่อย้ายทีมแล้วนะครับ แล้วก็เชลซีจะไปโฟกัสกับไกเซโดเต็มตัว แล้วก็มีข่าวสนเจ้าหนูเวก้าค่าฉีกสัญญา สี่สิบ ล้านยูโร มารอฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี้เลยใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวัน ไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยนะครับ มีทั้งใน Shopee Lazada TikTok เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มมีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel Jo Malone มีเพียบ เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยสอบถามได้นะครับ อยากได้น้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายไปหาสาวๆ มีหมดเลยนะครับ แล้วก็ใน Shopee เนี่ยสั่งครบ หนึ่งพัน บาท มีโค้ดส่วนลดจากช่อง Peter Boat ลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็อย่างใน TikTok ร้านที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ก็มีโค้ดส่วนลดพิเศษมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ฝากไปอุดหนุน Kodcool Perfume กันด้วยนะครับส่วนใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกๆ ต้องไปเรียนที่นี่เลยครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia เป็น Offshore School นะครับ เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันด้วยนะครับว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection แล้วก็สมส เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้ว เจ้าของก็เป็นแฟนเชลซีเช่นกันนะครับ ส่วนนี่เลยครับ Suzuki นะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ช่วงนี้เขามีแคมเปญดีๆ You Drink Don't Drive นะครับ สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใย ภายใต้โครงการ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ เจอกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้นะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ แล้วก็ที่เว็บไซต์ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยครับ คือเมื่อ สอง อาทิตย์ก่อนผมไปออกรายการกับช่องวงในนะครับ ที่เป็นรีวิวพวกอาหารพวกนี้แต่เขาทำหลายอย่างนะ ไปออกคุยเรื่องเกี่ยวกับเชลซี ปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ทิศทางซีซั่นใหม่การบริหารทีมแบบใหม่ เรื่องกฎ Financial Fair Play พวกนี้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยไปชมกันได้นะครับ ที่ Account ช่องวงใน แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นกันฝากไปชมกันด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่โอ้โหชายคนนี้เลยครับ อ๋อเอ็นโกโลกองเต้กำลังจะย้ายนะครับ คือ เศร้าเหมือนกัน คือเข้าใจแหละว่าพักหลังเริ่มไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าร่างกายไม่เหมือนเก่าและเจ็บบ่อย แต่ก็สำหรับกองเต้คือมันรักนะครับ แฟนบอลรักเขาอยู่แล้วนะครับ ก็อดใจหายไม่ได้เหมือนกันนะครับ รายงานจากฟาบิซิโอโรมาโน่ครับ บอกว่าทูตของซาอุเนี่ยเขาเดินทางมาเจรจากับเอ็นโกโลกองเต้เมื่อวานนี้ที่ลอนดอน แล้วก็ยื่นข้อเสนอให้ย้ายไปเล่นทีมอัลอิติฮัดทีมเดียวกับคาริมเบนเซม่าเลยนะครับ เสนอเงินค่าเหนื่อยรวมลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์นะฮะท่านผู้ชม หนึ่งฤดูกาลเอาไปเลย หนึ่งร้อย ล้านยูโร ตีเป็นเงินปอนด์เตะบอลปีละ แปดสิบหก ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยได้เงินปีละ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท นี่คือเงินที่เอ็นโกโลกองเต้จะได้รับ โคตรเยอะนะครับ ตอนนี้ตัวแทนกลุ่ม พี ไอ เอฟ นะครับ เป็นกลุ่มลงทุนเครือเดียวกับเจ้าของ นิวคาสเซิล เลย แล้วก็คณะกรรมการสโมสรอัลอิติฮัดเนี่ยกำลังคุยกับกองเต้อยู่ ซึ่งดูแล้ว โอกาสตอบตกลงสูงนะครับ เพราะว่าตอนตีห้าตามเวลาประเทศไทย ฟาบริซิโอ โรมาโนใช้คำว่า Here we go กำลังจะมาในอีกไม่ช้านะครับ เขาใช้คำนี้เลย ซึ่งอันนี้คือพูดตอนตีห้า แต่ตอนที่คลิปนี้ปล่อยออกไปผ่านเวลาไปเรื่อยๆ อาจจะ Here we go soon หรือ Here we go แบบเป็นทางการก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ แต่ว่าทิศทางตัวเนี้ยพอมันมีคำว่า Here we go กำลังจะมาในอีกไม่ช้า นั่นหมายความว่าโอกาสที่กองเต้จะย้ายสูงมาก สูงมากๆเลยนะตอนนี้ผมว่าสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่กองเต้จะย้ายไปเล่นลีกซาอุนะครับ ส่วนแมตต์ลอนะครับ เทียร์หนึ่งจากเทเลกราฟนะครับ บอกว่าเชลซีจะไม่สู้สงครามประมูลค่าเหนื่อยเด็ดขาดครับ เพราะรู้ว่าสู้ไม่ไหวครับ คือตอนนี้กองเต้รับอยู่ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ตัวเลขคนละเรื่องกับที่ซาอุยื่นให้ คือมันห่างกันประมาณ หก เท่า เชลซีก็เลยจะให้สิทธิ์กองเต้ในการตัดสินใจเองครับว่าถ้าเลือกอยู่ต่อเชลซีก็จะมีความสุข แต่ถ้ากองเต้เลือกย้ายสโมสรก็จะไม่ว่าอะไรกองเต้แน่นอนก็เคารพการตัดสินใจ แต่อย่างไรก็ตามครับ รายงานบอกว่าคนที่อาจจะผิดหวังคือมาริซิโอโปเชติโนเพราะว่าแมตต์ลอบอกว่าพอชเนี่ยชื่นชอบกองเต้มานานแล้ว ชอบตั้งแต่สมัยคุมเปแอสเช แต่ว่านักเตะไม่อยากย้ายไปเปแอสเชตอนนั้น พอมารอบเนี้ยพอชอยากจะพยายามกล่อมให้อยู่ต่ออยากร่วมงานด้วย แต่สุดท้ายเจอค่าเหนื่อยสุดโหดจากลีกซาอุเข้าไปทำให้พอชพลาดเป็นโค้ชให้กับกองเต้อีกครั้งหนึ่งก็ ก็เข้าใจได้ครับตัวเลขมันโอ้มันสูงมากนะเออจาก สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อัพเป็นแบบประมาณล้านเจ็ดล้านแปดต่อสัปดาห์ โอ้โห มันคนละเรื่องครับ เตะบอลอยู่ที่นู่นเนี่ย โอ้โห อาทิตย์เดียวคุณก็สบายทั้งชีวิต นี่เตะปีหนึ่งนี่คือแบบ <laughs> เงินเหลือใช้นะครับ แล้วก็โดยส่วนตัวไม่ได้โกรธอะไรกองเต้ด้วยครับ เพราะว่า ผมว่าเขาทำเพื่อเชลซีมาเยอะนะครับ ทุกแชมป์ที่กองเต้ทำให้กับเชลซีเนี่ย ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเชลซีเนี่ย แกมีส่วนสำคัญเกือบทั้งหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีก สองพันสิบเจ็ด ยุคคอนเต้ได้รางวัล พี เอฟ เอ แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้ เอ็ม วี พี นัดชิงชนะเลิศ ถ้าไม่มีกองเต้เราอาจจะไม่ได้แชมป์ ยู ซี แอล แล้วก็เข้าใจเรื่องเงินนะครับ กองเต้ค่อนข้างแคร์ครอบครัว เขารักคุณแม่มาก เขาก็อยากให้ครอบครัวเขาอยู่สบาย ถ้าจะมองเรื่องเงินในช่วงปลายอาชีพวัย สามสิบ กว่าๆแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็เข้าใจได้ครับ มันปฏิเสธได้ยากจริงๆนะครับ เราลองคิดถ้าเราเป็นกองเต้ อายุ สามสิบ กว่าได้มาทุกแชมป์และแชมป์โลกก็เคยได้ และมีทีมมาให้ค่าเหนื่อยขนาดนี้ เป็นเราก็ใจอ่อนนะครับ โจทย์ของเชลซีก็คือถ้ากองเต้ย้ายจริง ซึ่งโอกาสสูงมากนะครับ โอกาสสูงมาก เชลซีจะไม่เหลือกลางรับสักคนเลยนะครับตอนนี้ครับ เท่ากับว่าไอสไตล์กองกลางตัวตัดเกมเนี่ย มันต้องเอาสองคนแล้วนะคือสมมติถ้าเกิดซื้อคนใหม่เข้ามาคนนึงแล้วกองเต้เปลี่ยนใจอยู่ต่อมันก็อาจจะซื้อคนเดียวจบในตำแหน่งกลางรับแต่ถ้ากองเต้ไปด้วยมันต้องซื้อสองคนแล้วมานูเอลอูกาเต้เราแห้วไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องมาดูครับว่าสองคนที่จะเอามาเป็นกลางรับคนใหม่ของเชลซีเนี่ยจะเน้นไปที่ใครบ้างนะครับแต่คนที่น่าจะเห็นภาพชัดเจนที่สุดตอนนี้ก็คือมอยเซสไกเซโดแต่ไม่ง่ายนะอืมไกเซโดเมื่อวานมีอัปเดตจากแซมดีนนะครับนักข่าว tier สองของเทเลกราฟ รายงานบอกว่าไบรตันต้องการค่าตัวมอยเซสไกเซโดมากกว่าเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับเพราะมองว่าการแข่งขันน่าจะเดือดนะครับแย่งกันหลายทีมไม่ว่าจะเป็นเชลซีอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนลิเวอร์พูลก็ยังปิดโอกาสเขาไม่ได้แม้ว่าตอนนี้เขากำลังจะปิดดีลคว้าอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์แล้วก็ตาม ในมุมอาร์เซนอลเนี่ยยังสนใจเหมือนเดิมนะครับเคยยื่นไปเดือนมกราคมด้วยแต่โดนปัดแต่ในข่าวบอกเลยครับว่านี่ไม่ใช่เป้าหมายเบอร์หนึ่งของอาร์เซนอลเป้าหมายเบอร์หนึ่งคือเดคแคนไรส์นะครับขณะที่เชลซีเนี่ยถ้าจะเอาไกเซโดข่าวบอกว่ามันสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ปิดดีลได้ในกรณีที่เชลซียอมปล่อยเจ้าหนูลีวายโควิล ให้กับทางไบรตัน ลีวายโควิลเป็นกองหลังดาวรุ่งเชลซีนะครับแล้วก็ไปยืมตัวกับไบรตันมาหนึ่งปีเล่นดีมากเขาเลยอยากเก็บเอาไว้ต่อแต่แผนเชลซีก็ยืนกรานนะครับว่าลีวายโควิลไม่ได้มีไว้ขายมาริซิโอโปเชติโนอยากจะให้โอกาสลีวายโควิลต่อนะครับตอนนี้ค่าตัวของไกเซโดเนี่ยเราเห็นสัดส่วนของตัวเลขแล้วนะครับเทเลกราฟโดยแซมดีนบอกว่าเจ็ดสิบล้านปอนด์บวกนะครับแต่ขั้นต่ำคือเจ็ดสิบส่วนของ The Guardian บอกว่าแปดสิบล้านปอนด์บวกนะครับต้องรอดูว่าสรุปแล้ว มันต้องเป็นแปดสิบหรือเจ็ดสิบกันแน่สำหรับค่าตัวของไกเซโดนะครับแต่ก็ควรเอานะครับเพราะคุณกำลังจะเสียกองเต้แล้วก็เฮลอูกาเต้ด้วยนะครับผมว่าไกเซโดคือตัวเลือกที่ เหมาะสมนะแล้วผมว่าสไตล์การเล่นของไกเซโดคล้ายกองเต้ตรงที่ว่าไม่ได้ยืนห้อยต่ำสุดยืนเป็นมิดฟิลด์เบอร์แปดแต่ตัดเกมดีมากนะครับแล้วก็มีทักษะการเรื่องของการพาบอลขึ้นไปข้างหน้าผมว่าเนี่ยคือนักเตะที่ เหมาะมากๆในการมาเป็นตัวแทนระยะยาวของเอ็นโกโลกองเต้ผมก็เชียร์แต่ก็ต้องรอดูเลยครับว่าค่าตัวมันจะลงเอยยังไงเพราะว่าขนาดอูกาเต้เรายังสู้ไม่ไหวเลยเรื่องค่าเหนื่อยใช่ไหมครับแล้วของไกเซโดเนี่ยค่าเหนื่อยน่าจะแพงกว่าอูกาเต้ด้วยแต่ติดอย่างหนึ่งตรงที่ว่าอะ ก็คือพอค่าตัวมันสูงกว่าอูกาเต้เนี่ยคนมันก็เข้าถึงยากกว่าโอกาสที่เชลซีจะไปสู่ step คุยค่าเหนื่อยมันก็จะง่ายถ้ากล้ายอมจ่ายค่าตัวตามที่ไบรตันเรียกร้องนะครับนี่คือเรื่องของไกเซโดนะครับแล้วก็เกี่ยวกับลีวายโควิลนะครับ คนที่ไบรตันอยากได้เนี่ยผมเท้าความก่อนแล้วกันเมื่อวานนี้ทางนิซ่าคินเซล่าของ Evening Standard บอกว่า ก็พูดตรงกับทางแซมดีนเลยครับว่าถ้าเอาโควิลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของดีลได้เนี่ยเชลซีน่าจะเต็งไกเซโดไปเลยครับแต่จุดที่น่าสนใจก็คือ สมมุติถ้าไม่ขายขาดเออถ้าเป็นแบบยืมตัวต่อหนึ่งปีแลกกับการลดค่าตัวไกเซโดเล็กน้อยแบบนี้น่าสนใจไหมผมตั้งประเด็นนี้ไว้ในเพจเมื่อวานแล้วก็มีการแชร์ความเห็นที่แตกต่างกันเยอะดีผมชอบนะครับได้เห็นหลายๆมุมมองนะครับแต่ไอเรื่องแนวคิดเนี้ยมันอาจจะสะดุดตรงที่ว่าเหมือนไบรตันไม่อยากยืมครับเพราะว่าทางฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยเขาบอกเลยว่า ไบรตันจะเอาถาวรเลยนะครับยื่นซื้อให้เชลซีรอบแรกสามสิบล้านปอนด์โดนปัดไม่เป็นไรเดี๋ยวยื่นใหม่เป็นสถิติสโมสรสี่สิบล้านปอนด์ขอซื้อลีวายโควิลแต่จุดยืนของเชลซีก็ยังเหมือนเดิมครับโควิลเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทำทีมระยะยาวเชลซีก็เลยไม่คิดที่จะขายเด็ดขาดนะครับเหมือนเชลซีรักเด็กคนนี้จริงนะก็คงกะจะปั้นขึ้นมาเหมือนที่เคยปั้นริสเจมปั้นเมาส์อะไรประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็คนที่ดูฟอร์มเขาตอนไปเล่นยืมตัวตั้งแต่ตอนไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพก็ชมกันเยอะว่าว่าเป็นดาวรุ่งที่แววดีมากๆคนหนึ่งเชลซีห้ามเสียไปเด็ดขาดแล้วก็โปเชติโน่ก็มองว่าเด็กคนนี้อยู่ในแผนการทำทีมด้วยนะครับทีนี้ครับมันก็ต้องกลับมาสู่สูตรเดิมทฤษฎีที่นิซ่ากินเซล่าเขาตั้งเอาไว้สมมุติอะ ลองไปคุยกับไบรตันใหม่ ไม่อยากขายอะแต่ถ้าเกิดคุณอยากใช้ต่ออีกสักปีนึงยืมตัวไหมเออแลกกับการลดค่าตัวไกเซโดสักห้าล้าน คงไม่คงมันคงไม่เวอร์ถึงสิบล้านหรอกครับเพราะค่ายืมตัวมันคงไม่ถึงสิบล้านอยู่แล้วเอาเต็มที่ก็ห้าล้านปอนด์แฟนเชลซีโอเคกันไหมเกี่ยวกับทฤษฎีเนี้ยนะครับว่าเออถ้าให้ยืมตัวแลกกับขายไกเซโดให้เราแบบลดราคาสักนิดหนึ่งโอเคกันหรือเปล่าเอาในมุมผม เอ่ออย่างแรกเลย คือต้องดูว่าโปเชติโน่อยากเล่นแผนไหนกับเชลซีที่สุด ถ้าโปเชติโน่อยากเล่นหลังสี่ สี่ สอง สาม หนึ่งไอ้แบบเนี้ยเซนเตอร์มันใช้แค่สองคน แล้วเซนเตอร์สองคนเนี่ยเรามีซิลวา มีคูลิบาลี่ มีบาเดชิลใช่ไหมครับแล้วก็ มีชาโลบาพวกเนี้ยที่ยังอยู่ซึ่งก็ยังไม่รู้จะได้ย้ายหรือเปล่าคือคือพูดง่ายๆคือตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟของเชลซีเนี่ย มีโฟฟาน่าอีกเออมันไม่ได้ขาดไงถ้าเล่นหลังคู่นะเล่นหลังคู่มันมีสักสักสี่คนมันก็โอเคถ้ามาทรงเนี้ยปล่อยยืมโควิลอีกสักหนึ่งปีผมว่าไม่เสียหาย ไม่เสียหายแต่ในทางกลับกันถ้าโปเชติโน่จะเล่นเป็นหลังสามเป็นหลังสามแล้วบาเดียชิลเนี่ยเจ็บยาวอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะกลับมาช่วงไหนอาจจะเป็นต้นซีซั่นหน้าเลยนะครับหรืออาจจะ หรืออาจจะเกินต้นซีซั่นหน้าด้วยแล้วโควิลมันเป็นเซนเตอร์เท้าซ้ายเหมือนกันนะถ้าเล่นหลังสามโควิลมันอาจจะยึดตัวจริงเซนเตอร์ตัวซ้ายนะซิลวาตรงกลางแล้วก็ตัวขวาก็อาจจะเป็นโฟฟาน่ากับคูลิบารีแย่งกันอารมณ์ประมาณเนี้ยถ้าเป็นหลังสามเนี่ย ไม่คุ้มเออถ้าพอชคิดจะเล่นหลังสามเก็บโควิลไว้อาจจะดีกว่าแต่ถ้าเล่นหลังสี่ปล่อยยืมโควิลอีกสักปีผมว่าน่าสนใจน่าสนใจตรงที่ว่า ถ้าเป็นหลังสี่นะลำดับความสำคัญกองหลังมันไม่ใช่งานด่วนกองกลางมันงานด่วนกว่าไกเซโดควรต้องเอาก่อนถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยผมว่าไกเซโดก็ถือว่าน่าสนใจก็อันนี้ขึ้นอยู่กับทางโปเชติโน่แล้วล่ะครับว่าจะเลือกแบบไหนขึ้นอยู่กับทีมบริหารเชลซีแล้วล่ะครับว่าจะเลือกแบบไหนจริงอยู่ว่าไบรตันเขาอยากซื้อขาดแต่ผมว่าท่านลองคุยอ่ะไม่แน่ นะครับยืมตัวแลกกับการลดค่าตัวไกเซโดไม่แน่แต่ให้โปเชติโน่เป็นคนช่วยเคาะนะว่าควรมาในทรงไหนอย่าไปแบบบังคับเขาแล้วเขาไม่ได้ใช้งานนักเตะตามที่ต้องการนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันนะแฟนเชลซีคิดเห็นยังไงก็ลองบอกมาได้เกี่ยวกับเรื่องของ อ่าลีวายโควิลแล้วก็มอยเซสไกเซโดแต่ไกเซโดนี่ผมเชียร์ต้องเอามาเลยและอีกคนนึงต่อจากไกเซโดคุณจะไปเอาใครก็ได้คุณจะไปเอาพวกโรมิโอลาเวียคุณจะไปเอาโอนาน่าคุณจะไปเอาใครก็ได้อันนั้นมันเป็นเป็นเกรดที่เอามาเพื่อ rotation อยู่แล้วแต่ไกเซโดมันคือเกรดเอามาเป็นตัวจริงคู่เอนโซฤดูกาลหน้านะครับอ่ะนี่คือเรื่องของกองกลาง ขาเข้าแล้วก็กองหลังขาออกนะครับทีนี้ครับไปดูข่าวขาเข้าคนนี้กันครับเออเป็นข่าวที่น่าสนใจมาเมื่อวานนี้ครับ รายงานจากเจคอบสไตเบิร์กครับ tier สองของเทเลกราฟนะฮะรายงานบอกว่าเชลซีครับเข้าไปร่วมวงล่าตัวเจ้าหนูกาบรีเวกานะครับโหชื่อแม่งโคตรเท่ ชื่อโคตรเท่ครับดูครับกาบรีเวกานะครับนี่เลยเป็น wonderkid เลยครับคนนี้มิดฟิลด์ของเซลตาบีโก้ที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ได้ดีมากๆจนแบบโอ้โหหลายทีมให้ความสนใจนะครับสนใจเต็มไปหมดซึ่งข่าวบอกว่าอาจเข้ามาแทนไคฮาแวร์ตซ์ที่มีข่าวย้ายทีมด้วยนะครับจุดสังเกตของข่าวนี้ก็คือมันมีท่อนหนึ่งที่ข่าวบอกว่า จะเอาไปแทนอูกาเต้นะครับคือเวก้าเนี่ยต้องบอกแบบนี้มันไม่ใช่กลางรับ มันเล่นเป็นมิดฟิลด์เบอร์แปดก็จริงผมไปเช็คมาในตำแหน่งการลงเล่นกลางรุกก็มีแต่ปีที่ผ่านมาเล่นเป็นเบอร์แปดเยอะที่สุดแต่มันเป็นเบอร์แปดแบบเกมรุกจ๋าเลยครับมันเลี้ยงมันลุยฤดูกาลนี้ยิงไปสิบเอ็ดประตูกับสี่แอสซิสต์มันคือเบอร์แปดตัวรุกเลยนะครับแต่ข่าวบอกว่า พลาดอูกาเต้เลยเปลี่ยนมาสนใจคนนี้ไงผมก็เลยฟังแล้วดูแบบมันแปลกๆว่ะมันเล่นคนละสไตล์กับอูกาเต้นะคือถ้าจะบอกว่าอ๋อเออเอามาแข่งกับเอนโซเออยังพอฟังขึ้นกว่าอันนี้เอามาแทน อูกาเต้ที่พลาดไปผมเลยมองว่ามันแปลกๆมาเล่นคนละสไตล์กันเลยแต่แต่ไม่เป็นไรลองฟังข่าวกันก่อนข่าวบอกว่าไม่ได้มีแค่เชลซีที่สนใจมีบาร์เซโลนาแล้วก็ลิเวอร์พูลที่สนใจเหมือนกันค่าตัวของดาวรุ่งคนนี้ครับเป็นชาว Spanish นะอายุยี่สิบเอ็ดปีไม่แพง ค่าฉีกสัญญาสี่สิบล้านยูโรนะครับตีเป็นเงินปอนด์ก็ สามสิบสี่จุดสี่ ล้านปอนด์นะครับค่าตัวถือว่าไม่แพงสำหรับเจ้าหนูเวก้าก็ เอาจริงๆผมว่าค่าตัวเนี่ยพอๆกับเงินที่เชลซีจะขายโควาซิชให้กับทางแมนซิตี้เลยนะครับตัวเลขถือว่าน่าสนใจแต่มีข้อสังเกตครับข้อสังเกตก็คือมันมี account แฟนเชลซีต่างประเทศ ซี เอฟ ซี Central เขาวิเคราะห์บอกว่าอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าเวก้าเนี่ยมันเป็นเบอร์แปดนะครับจุดเด่นคือการเลี้ยงบอล pressing ดีแรงเยอะซึ่งไอ้มิดฟิลด์เบอร์แปดถนัดเกมรุกของเชลซีเนี่ยมันมีชูวูเมกามีคาซาเดมี อันเดรซานโตสถ้าเอามามันก็มาทับกับสามคนนั้นเลยเขาก็เลยมองว่า จริงๆเป็นเด็กมีความสามารถแต่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นอ่ะก็อันนี้คือในในมุมของบทวิเคราะห์ต่างประเทศสำหรับผมนะผมดูเวก้าเล่นเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เคยดูสดอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับแต่ไปดูคลิป วี เอส มาแล้วว่าเอ้ยสไตล์การเล่นเป็นยังไงผมพูดแบบคร่าวๆแล้วกันบวกกับที่เคยฟังขวัญลามาเซียมันเล่าให้ฟังเพราะมันดูลีกสเปนตลอด จุดเด่นของเวก้ามันคือความสามารถเฉพาะตัวการเล่นเกมรุก เอ่อ ผมว่าสไตล์แบบนี้กล้าเล่นกล้าลุยเนี่ยมันปรับจากเบอร์แปดเป็นเบอร์สิบได้นะในอนาคตถ้าคิดจะปรับจริงๆขึ้นมามันปรับไปเล่นเบอร์สิบได้แล้วก็สถิติการยิงประตูมันดีด้วย ถ้าจะมีมุมเดียวที่เชลซีคิดจะซื้อก็คือซื้อมาปั้นเป็นเบอร์สิบ แล้วพวกชุกวูเมกาคาซาเดซานโตสก็เป็นเบอร์แปดไป ถ้าจะมีมุมเดียวแต่ถ้าเชลซีไม่ได้คิดแบบนั้นเชลซีก็มองเขาเป็นเบอร์แปดอยู่ดีเนี่ยอันนั้นผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับ ซี เอฟ ซี Central แล้วว่ามันอาจจะมาทับปิดขวางโอกาสดาวรุ่งคนอื่นๆของเชลซีนะครับก็เดี๋ยวดูกันว่าจะจริงจังขนาดไหนแต่ว่าเพิ่งได้ยินชื่อจากสื่อดังๆครั้งแรกนี่แหละกาบรีเวกาที่ผ่านมาได้ยินแต่ข่าวกับลิเวอร์พูลข่าวกับบาร์เซโลนาอย่างเดียวอันนี้เพิ่งมีข่าวกับเชลซีแบบจริงจังจากสื่อดังนะครับ ส่วนอนาคตของไคฮาแวร์ตซ์นะครับข่าวนี้ผมต้องบอกแฟนเชลซีก่อนว่าเขารายงานช่วงเย็นตามเวลาบ้านเราณตอนนั้นบอกว่าฮาแวร์ตซ์แจ้งกับเชลซีว่าต้องการหาความท้าทายครั้งใหม่ และเชลซีตั้งค่าตัวเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ตอนนั้นทีมเต็งคือมาดริดแต่ช่วงดึกตามเวลาประเทศไทยครับมันมีข่าวใหม่มาคนรายงานคือโคเซ่เฟลิกซ์ดีอาร์สคนนี้เป็นนักข่าวสายมาดริดเลยครับของมาก้าสื่อกระบอกเสียงของเรอัลมาดริดเลยเขารายงานตอนดึกนะบอกว่าดีลไคฮาแวร์ตซ์กับมาดริดน่าจะล่มไปแล้วเขาใช้คำว่าตอนนี้ชื่อของฮาแวร์ตซ์ หลุดไปจากโปสเตอร์ของเรอัลมาดริดแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เหมือนจะไปโฟกัสที่แฮร์รี่เคนแบบเต็มตัว ในเนื้อข่าวไม่ได้บอกเหตุผลแน่ชัดครับบอกแค่ว่าตอนแรกกับมาดริดสนใจจริงๆแต่ว่าตอนนี้หลุดโผไปแล้วก็บอกว่าตอนนี้ไคฮาแวร์ตซ์ไม่ใช่เป้าหมายที่เป็นไปได้ เออเขารายงานสั้นๆแบบนี้เลยในเนื้อข่าวของมาก้าผมลองอ่านดูแล้วพูดถึงฮาแวร์ตซ์นิดเดียวบอกแค่ว่าหลุดโผไปโฟกัสที่แฮร์รี่เคนเต็มตัวก็เดี๋ยวรอ tier สูงคนอื่น confirm เพิ่มอีกทีเพราะว่าตอนนี้ ผมเห็นที่บอกว่าล่มเนี่ยมีแค่ดีอาร์สคนเดียวแต่ฟังเขาได้เพราะดีอาร์สเขาก็เป็นนักข่าวดังสายมาดริดของมาก้าแต่ว่าคนอื่นๆยังเงียบกันหมดก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าข่าวของฮาเวิร์ตซ์มันพลิกไปมาช่วงทั้งวันเมื่อวานเนี่ยมันคือจ่อย้ายไปมาดริดทุกอย่างแล้วแล้วเดี๋ยวตอนดึกตุ้มมาดริดล่มไม่เอาแล้วก็ก็เดี๋ยวรอ confirm วันนี้เพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับว่าไคฮาเวิร์ตซ์ จะลงเอยยังไงนะครับ ส่วนเรื่องของคริสเตียนพูลิซิกครับมีข่าวว่าย้ายแน่ๆจากโรมาโนรายงานแล้วก็มาเตโอโมเรโตของสื่อรีเลโบบอกว่าเอซีมิลานให้ความสนใจส่วนดีลของรูเบนลอฟตัสชีกเนี่ยการเจรจาหยุดชะงักเป็นโหมด standby ไปก่อนนะครับเพราะว่าเปาโลมาลดินีคนที่อยากได้ลอฟตัสชีกเนี่ยโดนไล่ออกนะครับก็ ไม่รู้ว่าชีคจะยังได้ไปอยู่ เอ ซี มิลานหรือเปล่า แต่พูลิซิกตอนนี้เป็นรายชื่อที่มิลานกำลังให้ความสนใจอยู่ ซึ่งผมว่าก็เหมาะนะพูลิซิกผมว่าผมคิดว่าสถานีต่อไปของเขาอ่ะไม่เกาโชเซเรียอาก็บุนเดสลีกากลับบุนเดสนะครับผมว่าสองสถานีนี้แหละน่าจะเหมาะที่สุดนะครับแล้วก็ไปมิลานก็ต้องไปแข่งกับราฟาเอลเลอานะครับเพราะเป็นปีกซ้ายเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าจะเบียดตำแหน่งได้หรือเปล่าแต่พูลิซิกก็พอเล่นกราบขวาได้บ้างแม้ว่ากราบซ้ายจะดีกว่าก็ตามคิดว่าน่าจะขายทำเงินได้ครับพูลิซิกสักยี่สิบล้านปอนด์ อาจอาจจะยังพอได้นะครับเพราะว่าสัญญาเหลือไม่เยอะนะครับยี่สิบล้านปอนด์สำหรับคริสเตียนพูลิซิก ส่วนเนย์มาร์นะครับมีรายงานจากเลอดิสสปอร์ตก็ เลอดิสมันก็ประมาณเดอะซันเดอะมิเรอร์ของอังกฤษครับบอกว่าเชลซีเปิดฉากคุยกับ เป แอส เช เรื่องเนย์มาร์แล้ว ผมว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อข่าวนี้มันยังไม่มีไม่เคยเห็นสื่อดังเจ้าไหนรายงานเชลซีกับเนย์มาร์เลยครับเลอดิสก็ตามนั้นนะครับหนักกว่าเลอกิฟอีกนะครับแล้วก็ถ้าเรามองเนย์มาร์เป็นปีกซ้ายเนี่ยเรามีมูดิกเรามีสเตอร์ลิงถ้าเรามองเนย์มาร์เป็นหน้าต่ำเป็นตัวฟรีเนี่ยกรณีถ้าฮาแวร์ตซ์ไม่ย้ายขึ้นมามันก็มีฮาแวร์ตซ์กับเอ็นคุนคูอีกเนี่ย ผมเลยมองว่ากับเนย์มาร์มองแทบไม่เห็นภาพกับเชลซีแล้วกันใช้คำว่ามองแทบไม่เห็นภาพกับเชลซีในตอนนี้นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากกันนะครับก่อนจากไปนะครับฝากอีกทีนะครับไปชมคลิปปีเตอร์โบ๊ทไปสัมภาษณ์ในช่องวงในด้วยนะครับไปติดตามชมกันได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับทั้ง Kodcool Perfume นะครับใครมองหาน้ำหอมแบ่งขายไปจัดกันได้เลยนะครับใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทสั่งครบ หนึ่งพัน บาทลดหนึ่งร้อย บาทเจ้าของแฟนเชลซีด้วยนะครับใครกำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกๆครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok เลยครับเจ้าของแฟนเชลซีเหมือนกันยืนยันว่าเรียนจบสามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้แล้วก็ฝาก Suzuki ด้วยครับก็ New Ertiga Smart Hybrid สอบถามข้อมูลโปรโมชั่นพิเศษเต็มที่ได้เลยนะครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย